โดยที่สถานการณ์ เอลนีโญมันมีผลกระทบไปทั่วโลก แล้วก็คาดว่าจะรวมทั้งประเทศไทยของเราด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงได้ เชิญทุกท่านมาหารือ ร่วมกันในวันนี้ทั้งในส่วนของหน่วยงานของกระทรวงพาณิชย์ เปิดประชุมนะครับ วาระที่หนึ่งก็ขอเรียนให้ทราบว่า ของกระทรวงเกษตร กรมอุตุนิยมวิทยา กรม แล้วก็ กรมชลประทานก็กระทรวงเกษตรนะฮะครับสถานการณ์ร่วมกัน นะครับแล้วก็กำหนดมาตรการในการที่จะรับมือต่อไป จากผลการประชุมวันนี้นะครับ ก็ขอเรียนให้ทราบในวาระที่สอง เชิญครับเชิญไปเชิญท่านอธิบดีกรมการค้าภายในครับ
ครับขออนุญาตกราบเรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ วันนี้เรื่องเพื่อทราบมีสามประเด็นด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งประเทศนะครับแล้วก็สถานการณ์ด้านการผลิตการตลาดข้าวนะครับโดยกรมการค้าภายในนะครับโดยจะมีเรื่องพิจารณาหนึ่งเรื่องครับขออนุญาตไปเรื่องที่ สองจุดหนึ่ง ครับสถานการณ์น้ำและภัยแล้งครับ
ภาคเอกชน นะครับ ซึ่งมี สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทย มีสมาคมโรงสีใช่ไหมครับ ครับ ครับ แล้วก็ หน่วยไหนครับเอกชน นอกจากโรงสีผู้ส่งออกข้าว ครับครับโรงสีภาคอีสานก็โรงสีครับ มีอีกไหมฮะ ครับ ขอบคุณทุกท่านครับจะได้มาประเมินสถานการณ์ร่วมกันนะครับแล้วก็กำหนดมาตรการในการที่จะรับมือต่อไป จากผลการประชุมวันนี้นะครับ ก็ขอเรียนให้ทราบครับ ต่อไปวาระที่สอง เชิญนะครับเชิญไปเชิญท่านอธิบดีกรมการค้าภายในครับ
ครับขออนุญาตกราบเรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ วันนี้เรื่องเพื่อทราบมีสามประเด็นด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งสถานการณ์น้ำและภัยแล้งนะครับ ซึ่งจะมีกรมชลประทานและกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการนำเสนอต่อไปนะครับและประเด็นที่สองก็คือเกี่ยวกับการระงับการส่งออกข้าวขาวที่ไม่ใช่ข้าวบาสมาตินะครับ โดยกรมการค้าต่างประเทศนะครับแล้วก็สถานการณ์ด้านการผลิตการตลาดข้าวนะครับโดยกรมการค้าภายในนะครับโดยจะมีเรื่องพิจารณาหนึ่งเรื่องครับขออนุญาตไปเรื่องที่ สองจุดหนึ่ง ครับสถานการณ์น้ำและภัยแล้งครับ
ปีนี้สถานการณ์น้ำทั้งประเทศน้ำใช้การได้
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงขอขอเชิญพี่ๆนักข่าวนิดนึงครับเดี๋ยวขอประชุมนิดนึงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะได้มีการแถลงต่อไปครับ
ส่วนสถานการณ์ ที่อินเดียได้ระงับการส่งออกข้าวขาวเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หกหก ที่ผ่านมานะครับ วัด นะครับ นอกจากนั้นปริมาณน้ำในเขื่อน ในปีนี้ คาดว่า จะ น้อยกว่าปี หกห้า ประมาณครึ่งหนึ่ง อย่างไร ส่วนกรมชลประทานได้รายงานว่า สำหรับปี หกหก นี้ ปริมาณน้ำฝน ของไทยเนี่ยจะ ของประเทศคือปี ห้าเก้า ตอนปี ห้าเก้า นั้นอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสอง เพื่อจะได้ให้พวก สำหรับสถานการณ์ ที่เกิดขึ้นสำหรับประเทศไทยในช่วงเดือนพฤษภาถึงกรกฎาคมที่ผ่านมาปีนี้ โดยสำหรับสถานการณ์ เอลนีโญ ที่เกิดขึ้นนั้น กรมอุตุกรมอุตุนิยมวิทยาได้ เป็นด้านหลัก ซึ่ง ที่ประชุมก็ได้ประเมินผลการเกษตรของไทย โดย มีผู้แทนจาก กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงการคลัง กระทรวงดีอี และส่วนราชการอื่น รวมทั้งภาคเอกชน